คำต่อมาครับผมคำว่าคุณ
บางทีผมก็ใช้คำนี้คุณอะไรเงี้ย อะไรของคุณเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เชิง
โอ้ยเวลาทะเลาะบางทีกูคุณด้วยไหนคุณบอกอย่างนี้ไง
พูดเป็นเด็ก
พ่อจ๋า
ช็อคเกอร์บอย ช็อคเกอร์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ มันหล่อนี่ใส่เสื้อตัวเนี้ย
ต้องเป็นกูที่โดนตลอด
วันนี้มาดูกันคำเรียกแฟน
ก็คือเราจะมาดูกันว่าคนที่ใช้คำประเภทนี้เป็นคนแบบไหน
แล้วก็คำพวกนี้มันรู้สึกยังไง
น่ารัก
เดี๋ยวสิ
ปกติเรียกแฟนมีสรรพนามเรียกไหมฮะ
เคยมีเคยมี
เคยมีคำ
เคยมีแฟน
เธอเขาแล้วก็ไอ้ตูด
เธอ
แมนๆเลยพวกอ้วนอะไรพวกเนี้ย
อ้วนทั้งทั้งที่เขาผอม
อ่ะเริ่มเลยคำแรก
เธอ
สากลโลกครับคำนี้ทุกคนใช้กันคิดอะไรไม่ออกก็เธอ
เธอรู้สึกว่า standard มากเลยเธอก็หมายความว่าอีกคนหนึ่ง
อ๋อโอ้โหพูดเข้าใจง่าย
แค่นั้น
เออแค่นั้น หมายความว่าไงนะคอนเทนต์อะ ยังไงนะเอาเช่นนี้อย่างเธอนี่มึงต้องพูดว่าอะไร
เธอเธอนี่ได้ยินโดพูดบ่อย
โดใช้
โดใช้คำว่าเธออายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวแต่แบบเหมือนแบบลดลงมาให้มันเท่ากันอ่ะ
ไม่ไม่ใหญ่กว่าใคร
อ่าอ่าอ่า
สากลเลยมั้งสำหรับคำฉันเธอ
ทุกเพศทุกวัยดีกว่า
คนที่ใช้คำนี้เป็นแบบไหนฮะ
ก็กูว่าคู่รักปกติอะ
อันนี้ใช้ได้ทุกคนทั่วไปเลยโมโหว่ากูมึงไง
ทำไมต้องเรียกกู
คำต่อไปครับ
เตงเหรอเตง
ครับ
เต็ง
เตง
เต็ง
ผมรู้สึกว่าอันนี้เริ่มมีความสนิทขึ้นมาหน่อยหมายถึงถ้าอันนั้นอันอันเมื่อกี้เป็นเลขหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้จะอยู่ประมาณสี่ถึงห้า
มีใครใช้ไหมในช็อคเกอร์บอยเตง
ไอ้ติ๊ดไง
เออไอ้ติ๊ดอย่างเงี้ยบ่อย
เต็ง
เห็นไหม
อย่าตีเขา
โอ้ตัวเองอย่างนี้ดิ <laughs> โอ้ตัวเอง
เออใช่ใช่จะใช้เตงเตงกับนุ่น
ใช่
ใช่นุ่นปะ
ตัวเองใช่
เตงฟังฟังเขาก่อนดิ
พอแล้ว
แล้วแทนเคยใช้ไหมคำว่าเตงอ่ะ
เอ่อถ้ากับแฟน
วันนั้นไปที่ไหนที่บอกว่าเขาถามแทนว่าครั้งแรกกับเตงเนี่ย
แหม ไม่มีไม่มีไม่มี
อาคิดว่าคนที่ใช้คำว่าเตงเนี่ยเป็นคนยังไงฮะ
เดี๋ยวมันก็ตอบว่าเป็นคนแบบกู
มันมันเหมือนพวกที่อ่อนๆหน่อยๆอ่ะเออพวกนี้เตงเตงอะไรอย่างเงี้ย
คนน่ารักคนที่แบบว่ามองโลกในแง่บวกอยู่ก็แบบคู่รักเราสดใส
เหมือนเวลาคนใช้ชอบมีความผิดนะ
ไอ้สัตว์กูละกูละ
ไม่ใช่ กูไม่ได้ว่ามึงกูกำลังคิดแบบคนพูดเตงโหเขาเขาไปกินข้าวเพื่อนแป๊บเดียวนะเตงนะนะเตงนะ
จริง คิดถึงละครเด็ก
เออเออกำลังคิดในแบบบริบทที่ใช้อ่ะ
ต่อไปก็คือ ป๋า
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 เอ้ยตะกี้ทำอะไร
ทีแรกอ่านเป็นป๋า
โถ เอ อาร์ นี่พูดออกออกมาเลยนะเว้ย
ว่า
ป๋า
ป๋า
ป๋าหมาป๋าหมา
อ่านเก่งว่ะ
ป๋านี่ สำหรับผมนะความคิดผมคือมีสองบริบทแม่เรียกพ่อกับอีกบริบทหนึ่งก็คือเป็นวัยรุ่นยุคผมนี่แหละแต่ว่าแบบว่าเรียกกันแบบป้าม้าอะไรเงี้ย
ตอนแรกคำว่าป้าคำเดียวกูอีก feel หนึ่งเลยเว้ยแต่พอป้าม้ามันเออมันดูเป็นครอบครัวพอป้าคำเดียวแบบแบบต่างวัยกันนิดนึงอ่ะ
ป้านี่หนักเลยไม่เคยใช้เลยเพราะแบบไม่ไหวอ่ะ
อะไรคือไม่ไหว
ก็แบบกูไม่ชอบไง
feel ป๋าอย่างเงี้ย
เออมันใกล้เคียงนะป๋าป้าป้า
ป๋า
เอาไม่ใช่ เอาป้าใช่ป่ะไอ้เหี้ยมันใกล้เคียงกัน
ไอ้เหี้ยป๋าคือต้องเหน็บกระเป๋าข้างๆแล้ว
เฮ้ยกูเข้าใจผิดแป๊บนึงป้า
เคยมีคนเรียกป๋าไหม
ไม่เคย
เคยเรียกเขาไหม
เรียกขายป้า
ม้าไง อยากอยากมีครอบครัวไหมไม่รู้สิ
เอ้ยมองเหมือนโดนะ
พวกอยากมีครอบครัวอะไรพวกนี้เออแบบ
อยากอยู่ด้วยกัน
อยากเป็น feel แบบว่าเล่นของเล่นทำกับข้าวป้าม้าป้าม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มไม่เหมือนละ
อ้าวคิดตื้นเลย
อ๋อกูกูตอบใหม่อีกครั้งงานอาจจะ อาจจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักเล่นเล่นกัน
ว่า
แล้วก็มีทิศทางในการมองชีวิตทางเดียวกัน
ประหลาด ไม่ไม่ประหลาดเลย
มึงพูดออกมาแล้ว
ก็กูรู้สึกว่าคำมันประหลาดอ่ะ
ขนลุกป่ะอ่ะกูเรียกมึงโหป้าโด เอาไม่เรียกชื่อเหรอ
คนที่ใช้คำนี้ก็คือเป็นคนที่
มันเป็นคนที่คิดแล้ว
ที่คิดว่า
คนนี้แหละ
เออแบบว่าป้าม้าอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ใช่อยากให้เป็นอยากให้เป็นส่วนหนึ่งด้วยกันมีอะไรเชื่อมกัน
คำต่อไปครับ
อ้วน
คำนี้ทั่วไทย
มันก็น่ารักอีกว่ะในบริบทของเขาว่าอ้วนอ้วนมันคือแบบปุ๊กลุกเหรอเออก้อนปุ๊กลุกอะไรพวกนั้นเป็นคำที่น่ารักอ่ะ
อันเนี้ยอ่าพี่ชายผมเคยใช้พี่ชายแบบแท้ๆเลยคือเขาใช้เรียกแฟนอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าเป็นแฟนเขาที่แบบว่าอวบหน่อยอะไรเงี้ย
อ้วนแต่บางคนก็ไม่อ้วนเท่าที่เห็น
เคยเคยมีเรียกอ้วนเขาก็เรียกกูอ้วนแฟนคนก่อนก็เรียกกูอ้วนอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ
แต่พี่พี่ติ๊กก็ใช้คำนี้กับผมนะอีอ้วนอะไรเงี้ย
อ๋อใช้เหมือนกัน
เออใช้กับผมเหมือนกันแต่เปลี่ยนบริบทที่อ้วนอะไรเงี้ย
นี่
โดน มันอยู่ที่น้องเขาว่าน้องมองว่าบูลลี่หรือเปล่า
กูไม่ได้เรียกมึง
ถูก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 
ทำไมมึงไม่แก้ ทำไมมึงไม่พูดแบบนั้น
พวกอยากมีสรรพนามแทน พูดยังไงดีวะ
ใช้คำว่าอะไร
เออเขา คนที่เขาใช้เออเหมือนอยากอยากหาอะไรแทนแฟนเขาให้มันดูน่ารักไอ้อ้วน
แมนแมนแบบเราก็ใช้ได้
อ่าเออเออ
ใช่ป่าวอ้วน
ใช่ป่าอ้วน
แต่มึงหัน มึง ถามมาหากูพูดอ้วนอะไรแย่
คนที่ใช้คำนี้เป็นคนแบบไหนฮะ
คนที่หัวโลกสวยงามมากอะแบบว่ามองทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอ่ะเออมองมองแฟนเราน่ารักไปหมดเลยอะถ้าอย่างกูเรียกแฟนกูเงี้ยก็ใช้แท้คือแบบมันทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยโดนใจอย่างเงี้ยโดนเส้น
แต่อย่าใช้บ่อยเคยไปตลาดแล้วเรียกอ้วนก็หันกันหลายคนเหมือนกัน คำต่อไป บีเบบี
บีเนี่ยเอาจริงก็เคย
เคยใช้
ไม่ไม่เคยเห็นเคยเห็นเพื่อนที่เขาจะแบบว่าเป็นคู่ที่น่ารักกัน
ในชีวิตจริงกูไม่เคยใช้แน่แล้วก็ไม่เคยเจอคนใช้จริงๆก็เคยเจอใน YouTube ในอะไรพวกนั้นช่อง
สอดอ
เออช่องสอดอเขาเรียกกันบีกันอะไรนะ เดฟ เรียกบีอะไรวะ
เบฟเบฟ
เออเดฟเรียก
รู้สึกไง
ชื่อแฟนเขาอาจจะเรียกยากหรือเปล่า
อย่างเช่นเลย
สุโรจน์
สุโรจน์น่าเรียกกันตาย
เออเบฟเบฟเฮ้ยเบฟเราว่า ในหนังอะไรซีรีส์ซีรีส์
เบบคืออะไรเว้ย
เบฟก็คือ baby เรียกสั้น
ตัวตัวย่อมันแบบย่อ baby
น่าจะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่เพิ่มพูน คลั่งหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าเพิ่มพูนมาก
ยิ่งกว่าอ้วนอีก
ไอ้ติ๊บมึงขำอะไรมึงช่วยเพื่อนหน่อย
มันพูดเพิ่มพูนกูรู้สึกแปลก
เพิ่มพูนเนี่ย
เออแต่บีพวกบีอะไรพวกนี้ดาราใช้เยอะน่าเป็นคำแบบไฮโซอ่ะ
คำแบบติดรู้อ่ะ
เออไม่ไม่กูไม่ได้หมายความว่าเขาแบบติดหรูอะไรกันแบบว่า
สำเนียงมึงใช่เหรอ
แบบว่า ชีวิตเขาดูไฮนิดนึงอ่ะ
มันก็เห็น
เออเออชีวิตชีวิตพวกชีวิตไฮไฮเขาจะเรียกแล้วแบบถึงอ่ะเงินถึง แบบชีวิตที่แบบรอบข้างแม่งดีดูสูงอ่ะ
เป็นเด็กดื้อน่ารักน่ารัก
เป็นเด็ก
ไม่เด็กแต่แบบจิตใจแบบชอบอ้อนอ่ะชอบคนโตกว่าแล้วเพื่ออ้อนอ่ะ
อ้วนอ้วนนี่ยังขี้เล่นอยู่
อ้วนอ้วนแบบเออบีก็
เอาหัวซุกเลย
เอออะไรแบบซบอกอะไรแบบเนี้ย
อันนั้นเรียกอันนั้นเรียกว่าอ้อนแล้วอันนี้เรียกว่านุ่มนิ่ม
อะไรไม่ใช่นุ๊กเพิ่มพูน ไม่ใช่อ้อนเพิ่มพูนเว้ย
เป็นคนที่เพิ่มพูนเหรอ
อ๋อทั้งใจ
เสริมหลายคำเลย
เพิ่มพูน
ไม่ใช่ทั้งใจเพิ่มพูน
พูน
แต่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 กูกูไม่ได้แบ่งชนชั้นนะว่าสูงหรือเตี้ยเขาจะพูดอะไรกันยังไงอะแต่แต่แต่จากประสบการณ์ที่เห็นมาคือแต่ละคนที่คู่ที่เขาพูดบีกับเดฟหรืออะไรนะเบฟอะไร บีกับเดฟเบฟอะไรเนี่ยก็
แต่งตัวดี
เออแต่งตัวดีมีชีวิตที่ดีกว่ากูอ่ะ
การเงินดี
เออ
มึงก็แต่งตัวดีแล้วนะ
เนี่ย มึงมีปัญหากูแล้วไอ้โด
ลึกซึ้ง
เพื่อที่จะแสดงออกว่าความรักที่ฉันให้เธอมันเยอะนะ
เออ
อะไรเป็นบี
เป็นคนรักกันที่เพิ่มพูน
หน้าไม่ใช่
เพิ่มพูนเลย
กูยิ่งงงไหม อะไรวะเนี่ย
เขาคงใช้ได้หนุ่มขาวตีเปล่า
นั่นน่ะสิมีคนเคยเรียกมึงบ้างบีอ่ะ
ไม่มี
ก็ขัดอยู่ เออมึงพูดแล้วเห็นภาพดิ
จริงไหมเนี่ย
เออว่ามึงแบบเหี้ยเนี่ย
แต่เกิดกูไม่ได้แบ่ง เล่นแม่เดี๋ยวกูโดนบุก
คำต่อมาครับผมคำว่าคุณ
เคยใช้ครับคำนี้
คำอะไร
คุณแต่แต่ไม่เคยใช้กับแฟนนะคือเป็นเป็นคนคุยอะไรเงี้ย
มึงใช้บ่อยนี่คำนี้
กูชอบนะแบบว่าแทนแบบมาตรฐานดีดูให้เกียรติด้วยอะไรพวกนั้น
โอ้ยเวลาทะเลาะบางทีกูคุณด้วยไหนคุณบอกอย่างนี้ไง
พูดเป็นเด็ก
แบบไม่ไม่รู้จะพิมพ์อะไรอ่ะ
คนนี้ใช้มันอายุนิดนึงคงไม่ใช่แบบเด็กสิบสี่สิบห้าแล้วคุณชื่ออะไรครับ ไม่ใช่คิดในแง่ความเป็นจริงเว้ยมันน่าจะเป็นคนโตนิดนึง
คือเขาเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเรามาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์จากเพื่อนอ่ะ
เป็น
ไปเป็นแฟน
จากตอนแรกที่พูดว่า
มึงกูใช่ใช่พี่
กูมึงแล้วเปลี่ยนมาเป็นคุณ
อ่าใช่
ไม่แปลกเหรอ
ผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นไม่ไม่แปลกเพราะว่าผมอยากจะได้เขาเป็นอยากเป็นผัวเขาคือผมอยากเป็นผัวเขาผมก็เลยต้องแบบเปลี่ยนสรรพนาม
เพราะว่าตอนนั้นมึงก็รู้สึกดีกับเขา
ใช่แล้ว
เขาก็รู้สึกดีกับมึงสรุปแล้วคือมึงคิดเอง
ไม่ไม่เขาเขาก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
บางทีผมก็ใช้คำนี้คุณอะไรเงี้ยอะไรของคุณเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เชิง
เชิงประชดเนี่ย
เอออะไรของคุณเนี่ย
เราไปเจอคนแปลกหน้าเราก็ชอบเรียกเขาพี่ก่อนวะคุณครับคุณทำกระเป๋าตังค์หล่นอย่างงี้ มันแปลกนะเว้ยพี่พี่พี่กระเป๋าตังค์หล่นเงี้ยมัน
มันสะดวกปากกว่า
เออมันมันเรามากกว่าอาจจะอยู่คนละสังคมกับเราเพื่อนก็บอกว่าเรียกคุณคุณไม่ได้ใส่ดีมันจะหลอกอยู่นี่หว่า
ตอนนั้นเป็นคนดีแล้วนะผมเป็นคนดี
สมมติคนมาจีบมึงเรียกคุณเงี้ยก็แปลกไปป่ะอาจจะมีนะคุณโดเงี้ย
คุยงานเอเจนซี่เขาคุณเหรอคุณติ๊น
กูโดนเรียกคุณมาตลอดเลยลูกค้า
แล้วมึงเรียกเขาอะไรดื้อ
คุณ
อ้วง
คำสุดท้ายแล้วครับพ่อจ๋า
พ่อจ๋า ไม่ได้มีอะไรยี่สิบบวกนะ
แต่กูเชื่อมีคนเรียกแฟนว่าพ่อจ๋าจริง
ใช่เหรอ
พ่อจ๋าแม่จ๋าไง คิดคิดถึงพ่อจ๋าแม่จ๋า
กูคิดไปทางนั้น
กูยอมรับเลยกูสิบแปดบวกเลยของมีพ่อจ๋า
เฮ้ยแต่มันอาจจะไม่แปลกนะพ่อจ๋าทำกับข้าวให้หน่อยดี
เออ
กูว่าคนที่ใช้คำว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าได้คือตัวแม่งติดกันตลอดเวลา
เคยได้ยินตอนพวกมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว
เออ
พ่อจ๋าแทนแทนตัวเองว่าพ่อแม่จริงๆ
พ่อแม่จริงๆอะไรเงี้ยเพื่อให้ลูกฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแม่จ๋าได้ไงพ่อจ๋าแม่จ๋า
เนี่ยไอโดพูดแล้วซอฟป่ะ
อ่าซอฟแต่ผมคิดเองอะผมความคิดคิดชั่วอยู่แล้วไงมันจะมีความคิดที่แบบ
คิดเหมือนพี่เลย
พ่อจ๋าอะไรเงี้ยมันจะแบบโอ้โอ้ไม่ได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 ้คือ
แข็งตัวเลย
ความรู้สึกถ้ากูฟังอะกูส่วนตัวนะกูว่ามันแปลกแปลกถ้ากูเรียกเองกูขนลุกแน่กูร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
คิดถึงป๋องกระพลเลย
พ่อจ๋ามันดูแบบ daddy อ่ะ
มันดูแบบลงต่ำนิดนึงเหรอ
หนูขาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นพ่อจ๋าอันนั้นเป็นหนูขาอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
ยั่วๆหน่อย
ไม่ใช่พ่อแม่พ่อกับหนู
ใช่ใช่
น่ารักพ่อจ๋า โอเคอ่ะถ้าแปลเป็นอังกฤษอะ daddy อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอาจจะใช่อาจจะแบบนี้
ก็คิดไปแล้วดีอ่ะ
ตัวติดกันตลอดเวลา
เออ แบบว่าถึงขั้นนั้นมึงนึกออกว่าแบบรักกันถึงขั้นที่แบบว่า
กัน
เออ
อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน
เออแบบเกินอ่ะเกินไปอ่ะไม่ไม่ได้เกิน <laughs> แบบเยอะอะ
ก็คือไม่ดี
คือคือดีดิมันก็ดีแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไงมันไม่มีอันไหนไม่ดีไม่ดีอะถูกป่ะ
กูโอเคเดี๋ยวกูให้คำจำกัดความดีๆก่อน
พ่อจ๋าก่อนความความรู้สึกเลยพ่อจ๋า
เรียกพ่อ เอาถึงอะไรเรียกพ่ออ่ะ
อ่าอ่า
ไม่ได้เรียกแฟน
ไม่เรียกแบบเรียกพ่อ
แต่มันคือมันคือคอนเทนต์คำเรียกแฟน ก็คือคนที่ใช้เป็นคนที่แข็งตัว อ่ะคนที่ใช้คำนี้คือแบบไหน
น่ารัก ที่จะขำนี่กูตอบแล้วเนี่ยว่าจ๋าอะไรครับจบไปแล้ว
ชอบคำไหนที่สุดครับ
เธอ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 ผมรู้สึกมันเป็นคำที่เรียกง่ายใช้ได้ทุกความสัมพันธ์
เธอเนี่ยแหละผมใช้เธอกับคุณ
กูเลือกคำว่าเธออืมน่ารักใช้ง่ายสุดแล้วสำหรับกูเหมาะกับคนอย่างกูด้วยมั้ง
ชอบคำว่าเธอนี่แหละ
เฮ้ย
เพราะว่าใช้อยู่ทุกวันไงมันเรียบง่ายดีอ่ะ
สี่คนตอบเธอหมดเลย
สี่คนตอบเธอหมดเลยเพราะอะไรเหตุผลแต่ละคน
เหมือนกัน
ง่ายเพราะง่าย
ชอบอะไรที่เรียบง่ายอ่ะ
ใช่ชอบอะไรที่เรียบง่าย
เสื่องจีสุด
นี่
ชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่การแต่งตัวของมาที่หนึ่งเนี่ย
มึงว่ากูแต่งตัว ในเนี่ยนะ
อ้าวมึงมึงดูดูสุดสุดแล้วอ่ะแบบ
กูสุด กูสุดสุดแล้วเหรอออกคลิปมานะ
ก็สำคัญสำหรับคู่รักบางคู่ที่เขาชอบที่จะมีอะไรพิเศษร่วมกันส่วนบุคคลว่าเขาชอบก็คือเขาเพิ่มความรักให้กันและกันเองอะ
ทำให้ทุกวันมันไม่จืดมันมีอะไรมาพิเศษหน่อย
ประมาณนั้นนะสำหรับผม
จะบอกไม่ใช่
ผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
จริงๆก็ไม่ใช่
ผมคิดแค่เขาเขาต้องการที่จะมีอะไรเรียกแทนกัน
ได้ดูมันพยายามช่วยมึงจริงอ่ะ
รู้อยู่รู้อยู่ว่าเราช่วย
ถ้าเล็งคนไหนไว้ก็คุณ
คนไหนแทนเรียกคุณด้วย
เตรียมตัวไว้
จะเรียกอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้รักกันนานๆแค่นั้นเอง